สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับกีตาร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมกีตาร์ก็จะมารีวิวตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับใน Plants versus. Zombies นะครับนั่นก็คือน้อง Golden Bloom นั่นเองนะครับ Golden Bloom นะครับผมเป็นตัวละครที่ช่วยให้เรานะครับผมสร้างดวงอาทิตย์ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมซึ่งช่วงต้นเกมนะครับผมก็จะทำให้เราได้ดวงอาทิตย์จำนวนมากเลยนะครับผมในการที่จะเอามาซื้อพืชตัวอื่นๆเพื่อลงปลูกในเกมนะครับก็จะทำให้เรามีพืชเอาไว้ต่อสู้กับซอมบี้ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันได้เลยนะครับผมว่าการทำงานของน้องเป็นอย่างไรนะครับ Let's go มาในส่วนของการเลือกพืชนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับกีตาร์ก็จะเลือกเป็นตัว Golden Bloom นะครับ แล้วก็น้อง Sunflower นะครับ แล้วก็จะเป็นน้องกะหล่ำปีเขียวนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า damage แรงมากๆแล้วก็น้องบองชอยนะครับวอลนัทนะครับ แล้วก็จะมี น้องตัวน้ำแข็งด้วยนะครับแล้วก็ เพิ่มเข้ามาอีกเป็นตัวบูมแมลงนะครับผมก็จะช่วยกันทำ damage ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สังเกตไหมครับว่า Golden Bloom นะครับผมเขาจะสร้างดวงอาทิตย์ให้เราเยอะมากเลยตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ช่องแรกนะครับผมกีตาร์ก็จะปลูกต้นทานตะวันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ช่องที่สองนะครับผมก็จะใส่น้องกระหล่ำปีเขียวลงไปนะครับ เนื่องจากว่าน้องเขา ก็เป็นพืชที่มี damage ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสริมทับด้วยบูมแมลงนะครับ เนื่องจากว่าซอมบี้เขาเดินมาพร้อมกันสองตัวเลยเนาะเราก็ใส่พืชของเรา ไปสองตัวเช่นกันนะครับ แถวที่สองนะครับผมก็จะปลูกตัวบูมแมลงไว้นะครับ ต้าจะทำการปลูกกระหล่ำเขียวนะครับผม ให้ อยู่แถวที่สองนะครับผมครบ ทั้งห้าแถวเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะค่อยๆไล่ในส่วนของบูมแมลงนะครับผมในแถวที่สามนะครับ ก็จะปลูกให้ครบเช่นกันนะครับ ถ้ามีซอมบี้ที่มันโหนเชือกมานะครับผมก็ ให้ทำการปลูกวอลนัทดักไว้รอก็ได้นะครับผมจากนั้นก็ค่อยให้น้องกระหล่ำปีเขียวแล้วก็ บูมแมลงจัดการนะครับ จริงๆตัวกระหล่ำปีเขียวแล้วก็บูมแมลงนะครับผมก็ทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า กีตาร์อยากให้แรงมากกว่านั้นนะครับผมโดยการเสริมน้องบองชอยเข้าไปนะครับบอกเลยว่าบองชอยเนี่ยครับผม เอาอยู่แทบจะทุกตัวเลยนะครับผมของตัวซอมบี้นะครับในเกมนี้นะครับ โอเคครับผมเกมนี้ก็ ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ได้ตัวละครใหม่มานะครับผมเป็นน้องข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ